เราอยากช่วยผู้อื่นได้สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องมั่งคั่งมั่นคงก่อนนะคะตราบใดที่เรายังมั่นคงไม่ได้มั่งคั่งไม่ได้ตัวเรายังไม่พอกินเราช่วยใครไม่ได้เลยค่ะและมันจะทำให้ทั้งตัวเราและผู้ที่เราอยากช่วยจมน้ำตายไปทั้งคู่เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ช่วยเหลือใครก็ได้คุณต้องเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าประสบความสำเร็จและประสบความสำเร็จมันได้อย่างจริงๆไม่ใช่การที่อยากช่วยคนอื่นไปวันๆแต่ตัวเองเอาตัวไม่รอดล่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้คือคนที่ต้องเหลือเหลือที่จะแบ่งปันผู้อื่นเนาะเพราะฉะนั้นเหลือมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเหลือทางด้านการเงินเหลือเฟือทางด้านความคิดและความรู้นะคะเหลือเฟือในทุกๆด้านนะคะจิตวิญญาณที่ดีความคิดที่ดีการกระทำที่ดีสังคมที่ดีคอมฟอร์ตโซนที่ดีนะคะปัญญาที่ดีด้วยนะคะสุขภาพกายจิตที่ดีด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณแบ่งปันได้อย่างไม่มีขีดจำกัดนะคะแต่ถ้าวันนี้ตัวคุณยังไม่พอกินน่ะคุณยังขาดแคลนทั้งความรู้การเงินเป็นหนี้เป็นสินแล้วคุณจะช่วยเหลือใครได้นะคะพอคุณช่วยอาจจะช่วยได้ในวันนี้แต่พรุ่งนี้คุณอดคุณก็ต้องกลายไปพึ่งพาเป็นภาระผู้อื่นอยู่ดีเนาะ